สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตคือการให้กับหนังสือหลากหลายมุมมองความคิดที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปได้สำหรับหนังสือที่หยิบยกมาในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า 10 วิธีพัฒนา Growth Mindset กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในบทความนี้กล่าวว่า เมื่อคุณเชื่อแบบไหน โลกของคุณก็จะเป็นแบบนั้น หมายถึงว่าคุณมีความเชื่อแบบไหน คุณก็จะเป็นแบบนั้น เพราะว่าความเชื่อมีอิทธิพลต่อเราอย่างมาก ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปทางไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองและตีความในสิ่งต่างๆ อย่างไร กล่องความคิดหรือวิธีคิด mindset หลักๆ จะแบ่งได้เป็น 2 ประเภท ก็คือ Fixed Mindset และ Growth Mindset Fixed Mindset ก็คือความคิดที่ยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆ ไม่ค่อยเปลี่ยน เปิด รับสิ่งใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ส่วน Growth Mindset ก็คือตรงกันข้าม ดังนั้น Growth Mindset ย่อมดีกว่าเสมอ ตามการศึกษาของแคโร นักวิจัยของมหาลัยสแตนฟอร์ด ของสหรัฐอเมริกา คนที่มี Fixed Mindset นั้น เชื่อว่าความสามารถต่างๆ ความฉลาด และความเก่งกาจของพวกเขาถูกกำหนดมาตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เขาก็จะไม่สามารถที่จะพลิกโชคชะตา ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ คนเหล่านี้มักจะเชื่อในความฉลาดของตัวเอง แต่ไม่ให้ความสำคัญกับความพยายามและการทำงานหนัก คนเหล่านี้ต้องการแสดงออกว่าเขาเป็นคนเก่งและฉลาดอยู่เสมอ จริงๆแล้วลึกๆ พวกเขากลัวที่จะถูกคนอื่นมองว่าเขาโง่ และในทางตรงกันข้าม คนที่มี Growth Mindset จะเชื่อในการพัฒนาตัวเอง เชื่อในการเรียนรู้ การฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และทำให้พวกเขากลายเป็นคนเก่ง และมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นพวกเขาเชื่อว่าความพยายามนั่นแหละ คือการทำงานหนักที่จะพาพวกเขาสู่ความสำเร็จ พวกเขามองว่ามนุษย์ทุกคนมีความแตกต่างกัน แต่ละคนจะเกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติตั้งต้นที่ไม่เหมือนกันตั้งแต่แรก พวกเขามักจะถ่อมตัวและเคารพในจุดแข็ง จุดอ่อนที่แตกต่างกันของแต่ละคน และความเชื่อที่ว่าสามารถพัฒนาตัวเองได้ให้เก่งขึ้นได้ คนเขียนบทความนี้เขาบอกว่า เขามีโอกาสได้ดูสารคดีเรื่องหนึ่ง ชื่อ The Memory Game Netflix ว่าด้วยเรื่องราวของนักกีฬาแข่งความจำระดับโลก ซึ่งเขาจะรวมเอาบรรดาอัจฉริยะ ที่สามารถจำตัวเลขได้เป็น100ถึง200หลัก และจำลำดับไพ่ทั้งสำรับได้อย่างแม่นยำ แต่แล้วเมื่อรายการได้ตามไปสัมภาษณ์แชมเปี้ยนคนหนึ่ง เขากลับพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับยีนหรือเซลล์ที่จำแม่นมาตั้งแต่เกิด แต่เป็นเพราะพรสวรรค์ของพวกเขาเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจว่า เขาต้องการที่จะเป็นหนึ่งในด้านนี้ให้ได้ มันเลยกลายเป็นว่าแม้แต่อัจฉริยะในด้านความจำ มันก็คือการฝึกฝนและการเรียนรู้เทคนิคในการจำนั่นเอง ทุกทักษะและทุกความสามารถเราสามารถฝึกฝนและพัฒนาขึ้นมาได้ ทุกๆการเรียนรู้ใหม่ๆ จะทำให้เขาพัฒนาได้เสมอ นี่คือ growth mindset คนเขียนบทความนี้บอกว่า หากเราเชื่อไปแล้วว่าคุณสมบัติและความสามารถบางอย่าง ที่อยู่ในตัวเราไม่สามารถพัฒนาได้ เราก็จะไม่ขวนขวายหาทางเรียนรู้ให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น คุณมีโอกาสนำเสนองานต่อหน้าผู้บริหารหรือลูกค้าคนสำคัญ แต่ปรากฏว่าผลงานครั้งนั้นออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร คุณถูกตำหนิและสูญเสียโอกาสสำคัญ ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดจากเหตุการณ์นั้น ถ้าคุณมี Fixed Mindset คุณก็จะเกิดการท้อแท้ และตัดสินตัวเองทันทีว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ และต่อให้ทำแบบนี้อีกกี่ครั้ง มันก็จะจบลงเหมือนเดิม โดยที่ไม่คิดที่จะเตรียมตัวให้ดีมากขึ้น เขาบอกว่าพ่อแม่ที่มี mindset อย่างไร เขาก็จะส่งผลและถ่ายทอดไปยังลูกได้เช่นกัน ดังนั้น mindset เป็นสิ่งที่สามารถส่งต่อกันได้แม้กระทั่งกรรมพันธุ์ หากพ่อแม่มี Fixed Mindset พวกเขาจะชื่นชมในความเก่ง ความฉลาด แต่เขาจะไม่เคยให้รางวัลกับความพยายามของลูก พวกเขาจะเอาแต่เปรียบเทียบความฉลาดของลูกกับเด็กข้างบ้าน และจะตำหนิหากลูกไม่สามารถที่จะแสดงความฉลาดออกมาให้เห็นได้ในทันตา และในที่สุดลูกๆของพวกเขาก็จะเชื่อในแบบที่พ่อแม่ของเขาเชื่อ ซึ่งหากว่าเราไม่สามารถแสดงว่าตัวเราเองไม่ฉลาด พวกเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราไม่ฉลาด แต่พ่อแม่ที่มี growth mindset จะให้กำลังใจ และเขาจะชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ของการพยายาม เขาจะทำให้ลูกเห็นพัฒนาการของตัวเองที่ดีขึ้นเรื่อยๆ การฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ลูกๆบ้านนี้ที่มีความมุมานะ และมีความเพียรมากกว่าลูกบ้านอื่น ฝึก mindset ก็จะมีความสุขและมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า นี่เป็นวิธีการที่เราจะพัฒนา growth mindset การพัฒนามีหลากหลายวิธี ซึ่งคุณสามารถใช้วิธีที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับตัวคุณเอง ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 วิธีดังนี้ ข้อ 1 จุดอ่อนของตัวเอง การเปิดใจเป็นสิ่งสำคัญ จงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต แล้วก็พยายามที่จะลดอีโก้ของตัวเองลง เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงและความรู้ใหม่ๆที่จะเข้ามา 2. มองว่างานยากและปัญหาคือโอกาส งานที่ใช้ทั้งแรงกาย ความคิดหนักๆ มักจะดึงศักยภาพของคุณออกมาได้โดยธรรมชาติ คนเรามักจะมีความกลัว ความล้มเหลว เมื่อต้องรับโอกาสท้าทายใหม่ๆ แต่ถ้าเรามัวแต่เอาตัวเองอยู่ในพื้นที่คอมฟอร์ตโซนเดิมๆ เราก็จะไม่ได้เติบโตและพัฒนาไปไหน 3. ใช้กลยุทธ์การเรียนรู้ที่ถูกจริตกับตัวเอง บางคนชอบการอ่าน บางคนชอบการฟัง บางคนชอบการลงมือทำ ซึ่งคุณอาจจะเลียนแบบคนสำเร็จได้ แต่แน่นอนว่าผลลัพธ์อาจจะออกมาไม่เหมือนกัน บางคนเรียนรู้ได้จากการทดลองลงมือทำ แต่จากการวิจัยพบว่า คนที่มี Growth Mindset จะทำได้หลากหลายวิธี เขาจะประยุกต์เก่ง เพราะทัศนคติที่ไม่ปิดกั้นสิ่งใหม่ๆ ทำให้เขาพร้อมที่จะเปิดรับและเรียนรู้หลายวิธี 4. สมองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ ในชีวิตสมองของมนุษย์ เราจะมีการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะโครงสร้างของสมองของเรามักจะจัดระเบียบได้ใหม่ ในช่วงที่เรามีการพัฒนาความคิดใหม่ๆ การเรียนรู้ใหม่ๆ แสดงว่าคนเราสามารถปรับแต่งความคิด ปรับแต่งสมองตัวเองไปในทิศทางใดก็ได้ ข้อที่ 5 ให้คุณค่ากับการเรียนรู้มากกว่าคำชม ในระหว่างทางที่คุณกำลังพัฒนาตัวเอง ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ออกมาให้เห็นด้วยซ้ำ บางครั้งอาจจะใช้เวลานานมาก แต่เราไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ดังนั้นถ้าเรามัวแต่ให้คุณค่ากับคำชมของคนอื่น ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ออกมาดี จนคนอื่นชื่นชม ในบางครั้งใจเราจะรู้สึกฝ่อและหมดกำลังใจตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา บางคนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะถูกปฏิเสธหลายสิบหลายพันครั้ง แต่พวกเขาก็จะไม่ละความพยายาม แต่พวกเขาจะตั้งคำถามตัวเองแทนว่า ครั้งนี้ได้เรียนรู้เรื่องอะไร และครั้งต่อไปจะต้องทำอย่างไร เพื่อไม่ให้ผิดพลาดเหมือนเดิม คนที่มี Growth Mindset เขาจะเรียนรู้จากการผิดพลาดได้ดี ข้อที่ 6 สนใจที่กระบวนการระหว่างทางมากกว่าผลลัพธ์ปลายทาง การสนุกระหว่างทางกับการพัฒนาตัวเองจะช่วยให้คุณเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ หากเราจดจ่อแต่ปลายทางว่าเมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่จะสำเร็จ เราก็จะหมดสนุกก่อน และท้อถอยเลิกทำไปในที่สุด ข้อที่ 7 เน้นการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพมากกว่าปริมาณ การเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องที่เราสามารถที่จะเร่งรีบกับมันได้ แต่มันคือกระบวนการที่เราจะต้องเน้นความเข้าใจ ตกผลึก และนำมาลงมือทำ 8. เปิดใจรับคำวิพากษ์วิจารณ์ และรับ feedback การที่เราไม่กล้าที่จะรับ feedback จะทำให้เราไม่รู้เลยว่าเราจะพัฒนาไปที่ตรงไหน ข้อที่ 9 ชื่นชมคนที่มีความพยายามมากกว่าคุณสมบัติส่วนตัว ข้อนี้จะเป็นการฝึกฝนตัวของคุณเอง เพื่อให้ความสำคัญกับการลงมือทำ การกระทำจะมากกว่าคุณสมบัติที่ติดตัวมาอย่างแน่นอน ข้อที่ 10 ปรับทัศนคติกับคำว่าต้องปรับปรุง ให้เป็นเรื่องธรรมดาที่เราทุกคนจะต้องเจอกันทั้งนั้น ขอขอบคุณหนังสือเล่มนี้ ที่จะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้นได้ เพราะชีวิตคือการให้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่าคุณรักเขา และอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องนัทใจเดียว ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ